เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ
ฮะ
ที่มีรายได้น้อยในกรณีที่เสียชีวิตก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐรายละ
อืม
สามพัน บาท
ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยท่านรองโฆษกรัฐบาลเนี่ยก็ออกมายืนยันว่า จ่ายจริง
อืม
ตามหลักเกณฑ์นี้ แต่ว่าจ่าย สามพัน บาทนะครับไม่ใช่จ่าย สามหมื่น บาท
เนี่ย
คือเขามีการส่งข่าวปลอมในไลน์ว่าจ่ายคนละ
อืม
สามหมื่น
ฮะ
คือไม่ใช่นะฮะคือจ่ายจริงแต่ว่าจ่ายคนละ สามพัน บาท
ผมว่าบาปนะอย่างงี้นะ เพราะว่าเป็นเหมือนกับไปให้ความหวังที่ ที่มันโอเวอร์เกินไปอะ
ใช่คือหลอกไปถึงสิบเท่า
เออ
ซึ่งหลักเกณฑ์ในการจ่ายก็คือ ผู้สูงอายุก็คือสัญชาติไทยอายุหกสิบปีขึ้นไปหากว่าเสียชีวิตก็ขอให้ผู้ที่เป็นลูกหลานหรือว่าผู้ที่เป็นคนดูแลจัดการงานศพ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นมูลนิธิหรือว่าสถาบันทางศาสนาที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่ ก็เมื่อจัดการงานศพเรียบร้อยแล้วก็ให้นำใบมรณบัตรของผู้สูงอายุท่านนั้น
อือฮึ
ไปติดต่อขอรับเงิน สามพัน บาทนี้ได้ณหน่วยงานราชการในพื้นที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
อืม
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.นะครับที่ว่าการอำเภอถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ไปที่สำนักงานเขต
อืม
คือชื่อผู้สูงอายุอยู่ในพื้นที่ใด
ครับ
ไปติดต่อขอรับเงิน สามพัน บาทในพื้นที่นั้น ซึ่งผู้สูงอายุที่เสียชีวิตก็จะต้องเข้าหลักเกณฑ์คือเป็นผู้มีรายได้น้อย
อืม
จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้
ครับ
หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้
อืม
ขอเพียงเป็นผู้มีรายได้น้อยเขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอกแล้วก็จะมีให้เหมือนกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกเทศบาลนายกอบต.เซ็นรับรองว่าเฮ้ยคนเนี้ย ยากจนจริง
อืม อืมๆ
ควรที่จะได้รับเงิน สามพัน บาท
ครับ
และเดี๋ยวทางกระทรวงพม.ก็จะดำเนินการตรวจสอบแล้วก็จ่ายเงิน สามพัน บาทให้กับทายาทหรือว่าผู้ที่ดูแลจัดการงานศพผู้สูงอายุท่านนั้นที่เสียชีวิต
อืม
นะครับก็ขอให้ไป ติดต่อขอรับเงินได้ ภายในระยะเวลาหกเดือนนับจากวันออกใบมรณบัตร
ครับ อืม
ก็คือสมมติเสียชีวิตแล้วก็อาจจะจัดการงานศพให้เรียบร้อยก่อนก็ได้อาอาจจะภายในหนึ่งสัปดาห์เรียบร้อย
อาให้เรียบร้อยก่อนอืม ครับ
จากนั้นก็ค่อยไปติดต่อเพื่อขอรับเงิน
อือฮึ
สามพัน บาทนะครับก็แจ้งไว้ตรงนี้นะครับ
อืม
สามหมื่น ไม่จริง
ครับ
สามพัน เนี่ยของจริง
ของจริง
อันนี้แน่นอนชัดเจนนะครับ